เอาตังค์ไปกี่บาทเลยเจ้
ยืมเงิน ทุบออมสินคนบ้าเห็ดไป
เออ ไม่เกี่ยวหรอก เงินอะไรก็ได้หมดแหละ ขอเป็นเงินเขาไม่ได้เลือกหรอก
พอดีว่ารอบก่อนพี่บ่าวจำได้ไหม เราไปลาวแล้วผมไม่มีเงินให้นะ
เออ
ติด
หนี้เขาอยู่
ติดน้องสีน้องสอนอยู่
อ๋อ
1,000 บาท แล้วก็ติดค่าขนม ซื้อขนมไปแจกเด็กๆที่ลาวอีก 500 เป็นรวมเป็น 1,500
เออ
เออ พอดีว่าเมื่อวานผมก็ลืม ไม่รู้ว่า FC ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนบ้าง
อ๋อ
ผมก็เลยทำคลิปไป ก็คุณแม่เพ็ญศรี เพิ่นก็เลยทักมาว่า ของแม่เอง เออ ก็ซื้อพวกของให้น้องสีน้องสอนจำได้ไหม สองพี่น้อง
อ๋อ จำได้อยู่
เออ
บ้านนาเกียว
ซื้อของที่จำเป็นต้องใช้ แล้วแต่เราเลย เขาบอกงั้น
อ๋อ เราค้างใช่ไหม 1,000 ใช่ไหม
ค้างดิ
อ๋อ โอเค
จำได้อยู่
จำได้ จำได้ผมจำได้อยู่
เออ
แล้วก็ขอเงินติดตัวไป 2,000
พอเหรอ ไม่พอ 2,000 ไม่พอหรอก
เดียวขอเงินติดตัวไป
จริงๆว่าจะเอาเงินติดตัวไป 1,000 แต่ว่าเผื่อฉุกเฉิน
ไม่ได้ เราต้องเสีย 1,000 นั่นแหละ เอาได้เขาไป 3,000 น่ะนะ เพิ่มอีก
เอาตายแล้ว
5,000
พอแล้วล่ะ
ยืมคือยืม
วันเดียวไปไม่นาน ไปวันเดียว
โอเค โอเค
ตา ดูแลตัวเองนะ
เออ
เราเป็นห่วงเธอนะอย่าขับรถนะ
โอ้โห ได้แล้วกู
ตา
ไม่น่าเลย เออ เอาปุ้ย
ใช้ดีนะ
ไปไปไป
ตา ดูแลตัวเอง
เออ ดูแลตัวเอง ดูแลหำตัวเองดี
อย่าไป
รอบนี้
เออ
เอา
เออ
รอบนี้รถผมเนี่ย ถ้าเกิดมียางรั่วหรือว่ายางหาที่เติม
ไม่มีหรอก
ไม่ห่วง
โอ๊ย
ผมซื้อมาแล้ว
เหรอ อะไรเหรอ
ซื้อไอ้
อยากกินซุปไอ้นั่น
ปั๊มลม
เออ
พี่
ปั๊มลมที่ใช้
อ๋อ
จะทำเป็นไหม
นะ
คุยทำอะไรอยู่นี่
ซุปใบมะม่วง
อู้
ไปไปนะพี่บ่าว
ไปไป โชคดี โชคดี เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวเจอกัน
ดูแลตัวเองนะตาอย่าซิ่งรถ
เออ เราดูแล้วให้สาวลาวเอาไปเลย
เดี๋ยวจะโดนนะโดนตัดนะ
เออ บอกว่าเอาไปเลย เอามากลับช่วยงานบ้านเรา
ตัดอยู่
เออ โอเคนะครับผมก็ติดตามปลอดภัยนะพี่นะ เอาเงินไป 2,000 FC โอ้ย พอเลยล่ะ
อ๋อ ดีวันเดียว
โอ้ แม่ผัวเพื่อจ่ายเด็ก จ่ายเด็กเลย
มันไม่มีตังค์นะพี่บ่าวลงทุนทุบออมสินนะ
เหรอ เออ เออ นั่นแหละ ไปไปไป เดินทาง
เดินทางปลอดภัยนะตา อย่าซิ่งรถนะ
เอาคนมาช่วยด้วยกลับมา
จะเอาไอ้นี่ไปด้วย
เอาอะไร
เพราะว่าไปเนี่ยมันต้องได้ถ่ายกล้องคู่กัน
เหรอ
นี่
<coughs> ก็มีการแจกเสื้อผ้าด้วยสินะ แจกเสื้อผ้าด้วย
ผมจะถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วย
อ๋อ โอเค
นี่สองกล้องเลย
เออ เจ้า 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 เจ้า
ฝากโทรศัพท์เปล่า
ไม่พัก ไม่พัก
อันนี้จะไปทำอะไรสรุปในเผยได้ไหมเนี่ย
ทำ เดี๋ยวไปดูคลิปเอา
นี่ใน FC เออ บ่าวก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ
มีอยู่ เยอะ มีอยู่
เออ ไปดูในคลิปเหรอ
ดูคลิปเอา
ไปเอาตู้เชื่อม แล้วก็เอาลูกแมว ลูกหมู
เดี๋ยวทำให้ดูวันนี้
เออ เอา
หลายอย่างอยู่ โชคดี โชคดี
โอเค
ครับผม เดินทางปลอดภัย ครับผม เอาเงินไป 2,000 เอฟซีนะ โอ้ย เดให้น้อยเกิน ถ้าเป็นผม ผมให้เป็นหมื่นเลยไปเที่ยวลาวอะ อ้าว หาดิ โอเคครับ รอครับ สวัสดีครับ